สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ คลิปความรักกันดีกว่าเนาะ หัวข้อวันนี้ของแม่หมอคือ อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกฉันหน่อยได้ไหม อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝันน่ะ อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกฉันหน่อยได้ไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะแม่หมอชอบไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับทุกๆคนเลยนะ แล้วรู้สึกว่ามีความสุขไม่ว่าจะคอมเมนต์ออกมาลักษณะแบบไหนก็ตามเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราได้แชร์ประสบการณ์แชร์เรื่องราวกันเนาะจะได้รู้สารทุกข์สุขของแฟนคลับด้วยนะคะ คือองค์แม่หมอเขาจะได้ติดตามและรู้ด้วยนะคะ ว่าคุณยังมีทุกประเด็นอะไรเราจะได้มาทำคลิปมาให้พวกคุณได้นะคะ จะได้มีกำลังใจไปด้วยกันเนาะ วันนี้เราจะเน้นคลิปแบบเพลงนะคะ เน้นแบบมิวสิกหน่อย อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกฉันหน่อยได้ไหมนะคะ มาดูกัน อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน ดูซิว่าเขาใฝ่ฝันอะไร เฮ้ยแปดดาบ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ แปดดาบ อ้าว ใฝ่ฝันอยากจะบรรลุธรรมหรือ อ้าว งั้นก็จูงมือไปบวชด้วยกันก็ได้นะ ไม่ได้อย่างนั้นน่ะ ก็เจ็ดถ้วย หนึ่งดาบ มีความใฝ่ฝันเยอะ สามเหรียญคือ อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝันน่ะ สิ่งที่เขาใฝ่ฝันนะเขามีโครงการอยู่ในหัวเยอะแยะเลยคนคนนี้ มีโครงการเยอะแยะ อยากจะตัดสินใจในชีวิตครั้งสำคัญครั้งสำคัญด้วยว่าชีวิตเขาตอนเนี้ย มันติดแงกมันติดอยู่ในพันธนาการ มันมีความรู้สึกว่ามันอึดอัด มันไปไหนก็ไม่ได้ มันเหมือนกับถูกขังอยู่ในกรงอ่ะเหมือนนกที่ถูกขังอยู่ในกรงมันไม่สามารถที่จะไปไหนได้มีแต่ความอึดอัดใจมีแต่ความทุกข์ทรมานความที่ไม่รู้จะแก้ปัญหาชีวิตแก้ปัญหาทางออกตัวเองยังไง เขาอาจจะอยากจะบอกรักคุณอยากจะมาหาคุณแต่คือเขามีพันธนาการบางอย่างในชีวิตอะ ที่ทำให้เขาออกจากตรงนั้นไม่ได้ และแน่นอนที่สุด สิ่งที่เขาใฝ่ฝันก็คือเขาอยากจะมีความเด็ดขาดในจิตใจนะอยากจะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเพื่อที่จะ สร้างฝันสร้างโครงการของเขานะให้เป็นจริงขึ้นมา เขากำลังวางแผนนะคะวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างน้อยก็วางแผนเรื่องธุรกิจการงานการเงินแหละค่ะเขาอาจจะวางแผนจะสร้างบ้าน วางแผนจะสร้างบ้าน วางแผนเตรียมการเงินการทองก็ได้นะคะ แล้วยังไงต่อล่ะ วางแผนเรื่องการเงิน การเงิน การเงินจริงๆด้วยว้าว1เหรียญ 9ถ้วย The High Priestess นะคะ 5เหรียญอ๋อเขาน่าจะติดพันธนาการอันดับที่1เลยเขาอาจจะติดพันธนาการใน คนในความลับของเขาที่ยัง หรือว่าคนเดิมของเขานะคะที่ยัง เขาเรียกว่าไงอะตัดขาดความสัมพันธ์กันยังไม่ขาด อย่างที่สองเขาอาจจะติดพันธนาการในเรื่องของการเงิน การเงินกับบุคคล คนรักเดิมของเขาก็ดีหรือคนใครสักคนหนึ่งที่เขาคบหาอยู่แล้วยังมีปัญหากันด้านทางการเงินนะคะ อีกอันนึงก็คือเขาอาจจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วมันกระทบกับเงินของเขาก็ได้ทำให้เขาติดแงกอยู่ตรงนั้นออกไปไหนไม่ได้นะคะ แต่ความใฝ่ฝันของเขาก็คือ เขาอยากจะมีเงินเยอะๆอ่ะ อยากจะหลุดพ้นจากความอึดอัดที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ยอยากจะสร้างความมั่นคงในตอนนี้ให้มันแบบ ฉันมั่นคงพร้อมทุกอย่างแล้วอ่ะแล้วเดินทางมาหาคุณ มาซื้อแก้วแหวนเงินทองให้คุณซื้อบ้านอยู่กับคุณมาแต่งงานมามั่นหมายกับคุณนะคะเพราะว่าเขาหลงไหลคุณเขาหลงรักคุณไพ่สลับตัวตนได้นะไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ใฝ่ฝันถึงผู้หญิงหรือผู้หญิงใฝ่ฝันถึงผู้ชายก็ตาม สิ่งที่เขาใฝ่ฝัน เขาต้องการเงินค่ะเขาต้องการเงินและเขาต้องการอิสรภาพเพราะว่าเขายังติดแงกในพันธนาการอาจจะเป็นภาระครอบครัวก็ดีภาระเกี่ยวกับคนรักเก่าที่เขายังจบกันไม่ขาดก็ดีนะหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ความใฝ่ฝันของเขาก็คือเขาอยากจะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดด้วยการมาซื้อบ้าน หอบเงินแล้วก็มาบอกรักคุณมาขอคุณมั่นหมาย ด้วยเขาหลงไหลคุณชนิดที่ว่า กลางคืนเนี่ย ก็ฝันเห็นแต่หน้าคุณนะคะ ยามว่างเมื่อไหร่ ก็คิดถึงแต่หน้าคุณ เพราะคุณเป็นคนที่สวยเป็นคนที่หล่อเป็นคนที่ดูดีนะคะมีความลึกลับมีความน่าเสน่หาน่าชวนหลงไหลนะคะสำหรับเขานะ3ดาบ เห็นไหมเขายังมีพันธนาการในเรื่องของรักสามเศร้าอยู่จริงๆด้วยนะซึ่งมันยังตัดกันไม่ขาดเขาอาจจะยังมีคนเดิมอยู่ที่เป็นประเด็นปัญหากัน แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวและการเงินและอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ ซึ่งเขายังเคลียร์ปัญหาไม่จบไง7เหรียญ The Temperance นะคะ6เหรียญ สี่ดาบ ในความใฝ่ฝันของเขาน่ะเขาอยากจะให้เกิด เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์ เกิดความพลิกผันในชีวิตของเขานะคะเขาอยากให้ชีวิตเขาเกิดความพลิกผันครั้งสำคัญอยากให้เขาหลุดจากพันธนาการหลุดจากความทุกข์ แล้วเขาอยากจะมีเงินเยอะแยะมากมายที่จะมาดูแลคุณ มา support คุณได้ เพราะเขาอาจจะรู้ว่าคุณก็ ลำบากในการทำมาหากินเหมือนกันนะคะแต่ในเมื่อตัวเขาเองก็ยัง ติดแงกในเรื่องของการเงินในเรื่องของธุรกิจนะคะอาจจะยังจัดการไม่ลงตัวก็ดีเนี่ย เหตุผลเหล่านี้นะคะมันก็เลยทำให้เขายัง กระดิกตัวไปไหนไม่ได้ แต่ในความใฝ่ฝันของเขาคือเขาอยากจะ พลิกชีวิตตัวเองอยากจะโยกย้ายอยากจะเดินทาง อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองครั้งใหม่ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งเพื่อคุณ เพื่อที่จะมาขอคุณมั่นหมายก็ดีมาขอคุณแต่งงานก็ดีหรือ มาสร้างครอบครัวกับคุณมาดูแลคุณตลอดไปเขาอยากจะจบจากพันธนาการในความปวดร้าวในเรื่องของ3คน3เราก็ดีนะคะถ้าเกิดมันมีกรณีนี้เกิดขึ้น เขาอยากจะให้มันจบสิ้นตรงนี้ไปนะคะ และเพื่อที่ว่าเขาจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณแบบว่า เริ่มชีวิตกันใหม่เลยอะไม่ต้องมีพันธนาการอะไรเก่าๆนะคะ The Sun นะเห็นไหม3ถ้วย The Fool The Star แล้วก็ The Devil นะคะเขาอยาก จะบอกว่าความฝันของเขาคือเขาได้มีอิสระ เขาได้ออกจากพันธนาการที่อึดอัด เขาได้มาหาคุณได้มาแต่งงานกับคุณได้มีงานมั่นงานฉลองงานแต่งงานมีบุตรกับคุณอยู่กับคุณแบบว่า อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยอยู่ด้วยกันแบบ ไม่ต้องมาเป็นคนในความลับ อยู่ด้วยกันแบบสังคมยอมรับอยู่ด้วยกันแบบ ชีวิตครอบครัวมีความสุขเจริญรุ่งเรืองอ่ะไม่ต้องมีความรู้สึกแบบว่ามานั่งคอยแอบคิดถึงกันทวินหาถึงกันตลอดอย่างเงี้ยซึ่งมันทรมานเขาน่ะเขาบอกแบบนี้เนี่ยคือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันน่ะใฝ่ฝันว่าอยากจะมีอิสระและเริ่มต้นกับคุณนะมาบอกรักคุณอยู่กับคุณอย่างสังคมยอมรับอย่างที่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างความเจริญรุ่งเรืองมีความผาสุกด้วยกันอยากจะดูแลคุณเอาเงินเอาทองมาสร้างบ้านมาอยู่กับคุณเปย์คุณดูแลคุณไปตลอดนะคะเพราะในความเป็นจริงตอนนี้คือเขา ติดแงก็จริงแต่เขาทั้งหลงทั้งรักคุณทั้งส่องคุณทั้งแอบดูคุณตลอดเวลานะคะก็เอาไปฝันอย่างเดียวนะคะฝันถึงคุณ ฝันถึงคุณอันนี้คือสิ่งที่ เขาใฝ่ฝันทีนี้ อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝันนะเธอใฝ่ฝันแบบนี้แล้วอะไรหรือที่ฉันขาดไปเขามองว่าคุณยังขาดอะไรสำหรับเขาหรือเปล่ามาดูดีกว่า บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าฉันขาดอะไรไปโอเคฉันรู้แล้วเธอฝันเธอใฝ่ความใฝ่ฝันเธอเป็นแบบนั้นแล้วตัวฉันล่ะเธอคิดว่าฉันขาดอะไรไปเหรอ ทำไมเธอถึงยังไม่มามั่นคงยังไม่มาชัดเจนฉันต้องปรับปรุงอะไรหรือเปล่าช่วยบอกฉันหน่อยจะได้ไหมนะคะ ความใฝ่ฝันเธอก็เพื่อฉันอยู่แล้วนี่แล้วฉันขาดอะไรล่ะทำไมเธอถึงยังไม่พร้อมที่จะมา ถ้าฉันรู้ได้ฉันก็จะปรับปรุงเนาะมาดูกันค่ะ อะไรหรือที่ฉันขาดไป The Moon ทำไมมันทุกข์ระทมเช่นนี้ล่ะ <laughs> เฮ้ย คือแม่หมอขนหนาวลูกนี้ไม่แน่ใจว่าขนหนาวลูกพ่อ The Moon หรือว่าขนหนาวลูกเพราะอากาศมันเริ่มเย็นหรือเปล่าลูกอย่างที่แม่หมอขึ้นเฟซมานะคะว่าปีนี้จะหนาวหนาวสลับฝนแล้วก็หนาวเย็นเยือกนะหนาวแปลกๆนะเตรียมเสื้อกันหนาวได้เลยค่ะ อะไรหรือที่ฉันขาดไป8ไม้เท้า The Emperor นะคะ9ถ้วย เขาบอกว่า คุณน่ะ มีความทุกข์ระทมในจิตใจ คุณมีเขาเรียกว่าคุณมีปมอดีตในใจ แล้วไม่แน่ว่าปมอดีตตรงนั้นน่ะ มันอาจจะทำให้คุณเหมือนกับว่า ขังตัวเองอะขังตัวเองเอาไว้อาจจะเหมือนกับกึ่งรับกึ่งสู้แบบ ไม่ได้แสดงทีท่าที่ชัดเจนให้เขารู้เนี่ย ไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนให้เขาเห็น ว่าคุณน่ะต้องการเขา หรือว่ารักเขามากขนาดไหนหรือว่าต้องการเขาหรือเปล่า ด้วยตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะแต่เขารู้สึกสับสนในตัวคุณน่ะสับสนในความรู้สึกของคุณ เขามองคุณไม่ออกนะคะว่าตกลงคุณน่ะรักเขาหรือเปล่าแต่เขารู้แหละว่าคุณเป็นคนที่อาจจะมีปมอดีตในใจมีความทุกข์ในใจแล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ปมอดีตในความทุกข์ในใจของคุณน่ะมันทำให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณไหม คุณอาจจะเป็นคนที่สวยสง่าอาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติดพ่อม่ายลูกติดก็แล้วแต่มีความมั่นคงในชีวิตตัวเองนะมีความโดดเด่นเฉิดฉายด้วยตัวเองได้ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีภาระที่ต้องดูแลอย่างหนักหน่วงอยู่นะคะแต่เหมือนกับในความรู้สึกเห็นไหมคะเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจอ่ะเขามองไม่ออกนะคะว่า คุณรักเขาหรือเปล่าด้วยคุณอาจจะเป็นคนเก็บกดไหมเก็บอารมณ์เก่งไหมคะเป็นคนนิ่งไหม ฮะ อะไรหรือที่ฉันขาดไป เนี่ย คุณขาดความชัดเจน ความแสดงออกให้เขารู้อย่างชัดเจนกว่านี้นะคะ Nine of Wands 1เหรียญ5เหรียญ The Devil นะคะ สามไม้เท้า อะไรหรือที่ฉันขาดไป เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะ ดูอารมณ์ของคุณว่าอารมณ์ของคุณยังคงวุ่นวายอยู่กับการหาเงินหาทองมากกว่าที่จะไปเน้นในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ ประเด็นคือคุณมุ่งงาน คุณมุ่งการเงิน คุณมุ่งในธุรกิจ มุ่งในภาระรับผิดชอบของคุณที่มันหนักหน่วงนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าบางทีอารมณ์ของคุณมันขึ้นขึ้นลงลงมันแปรเปลี่ยนไวมากเลยนะเขาก็เลยเหมือนกับดูไม่ออกนะคะว่า ถ้าเขาอยากจะแสดงความชัดเจนกับคุณนะเมื่อเขาแสดงออกมาแล้วเขาจะผิดหวังไหม เขากลัวว่าเขาจะเจอความผิดหวังด้วยเขาดูคุณไม่ออกนะคะเขาอยากจะมาหาคุณแต่ก็ดูเหมือนคุณจะไม่หือไม่ฮือนะคะ อาจจะส่ง Messenger มาทีหนึ่งคุณก็ยิ้มทักทีหนึ่งแล้วก็หายปั๊มไปด้วยกันทั้งคู่อย่างเงี้ย <laughs> เขาก็เลยได้แต่ส่องคุณในโลกโซเชียลว่า ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะ คุณภาระคุณเบาบางขึ้นหรือยัง ชีวิตคุณเหน็ดเหนื่อยไหมคือแอบห่วงใยคุณทางโลกโซเชียลอย่างเดียวนะคะแต่เหมือนกับว่าเขาก็เห็นว่าธุรกิจคุณก็เยอะเยอะภาระคุณก็แยะแยะอย่างเงี้ยครั้นเขาจะมาติดต่อหาคุณบ่อยๆเขาก็เกรงใจกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปรบกวนเวลาทำงานและความรู้สึกของคุณได้นะคะ เขาก็กลัวตรงนี้อีกกลัวว่าเดี๋ยวคุณจะวุ่นวายใจไม่พอใจอีกเขาก็เลยไม่กล้าจะทักมานะคะ <laughs> ก็เลยแอบส่องในโลกโซเชียลเอาก็บอกว่าอะไรหรือที่ฉันขาดไปคือขาดความชัดเจนในการแสดงออกนะคะช่วยแสดงออกให้เขารู้หน่อยเถอะว่าคุณมีใจให้เขานะคือเหมือนกับว่าช่วยสร้างความหวังให้เขาหน่อยนะคะเหมือนเขาจะหมดสิ้นความหวังยังไงก็ไม่รู้ คุณก็ไม่ได้ขาดอะไรนะคุณ perfect คุณเก่ง คุณหาเงินเลี้ยงตัวเองได้มีงานที่มั่นคง คือเก่งอะสามารถที่จะดูแลตัวเองครอบครัวได้ แต่สิ่งที่คุณขาดไปเนี่ยก็คืออารมณ์ในการแสดงออกซึ่งความรักความปรารถนาความลุ่มหลงที่จะมีให้เขา เขามองตรงนี้ไม่ออก คุณอาจจะบอกเฮ้ยฉันบอกไปแล้วพยายามไปแล้วแต่คือเขามีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่เพียงพออะค่ะ เอาอะไรยังไงดีล่ะ เอาแม่หมอเราจะให้บอกยังไงบอกตรงๆก็บอกไปแล้วเขาก็ยังไม่เก็ตอ่ะไม่รับอ่ะแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ คุณก็ต้อง แสดงออกแบบห่วงใยเขาบ้างนะคะถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็แบบว่าเสมอต้นเสมอปลายแบบทุก3วันทักไปทีนึงแต่ก็ไม่ต้องทักทุกวันนะคะเพราะบางทีแบบคำว่าทักทุกวันเนี่ย เขาอาจจะไม่ว่างตอบพอไม่ว่างตอบแล้ว วันดีคืนดีไม่ทันได้อ่านคุณก็จะเป็นความรู้สึกนอยไปอีกใช่ป่ะนอยแล้วก็ไม่พอใจว่าทำไมวันนี้ไม่ตอบเมื่อวานยังตอบวันก่อนๆยังตอบให้มันจะเป็นความกดดันไปเสีย 2-3 วันทักทีนึง 3-4 วันทักทีนึง ให้มันแบบเสมอต้นเสมอไปให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ไม่ว่าเราจะยุ่งขนาดไหน เราก็ยังแบ่งเวลาอันน้อยนิดของเราไปห่วงใยเขาไปดูแลถามสารทุกข์สุขดิบนะคะแบบเสมอต้นเสมอไป อย่างน้อยๆตรงนี้เขาก็ยังจะมั่นใจว่า คุณยังมีใจให้เขาเนาะห่วงใยเขาเนาะปรารถนาดีและคิดถึงแต่เขาแล้วคอยสอดส่องเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ย หรือเวลาที่เขาทักมาหาคุณบางทีคุณอาจจะนิ่งเงียบไปเลย ไม่ได้อ่าน Messenger ไม่ได้อะไรเลยอะแล้วอีกเดือนนึงคุณก็ค่อยมาตอบ หรืออีก 2-3 วันค่อยมาตอบ อย่างเงี้ยมันไม่มีความชัดเจนแล้วคุณก็บอกว่าคุณรักเขานะรอเขาอยู่ แต่การแสดงออกเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไงหรือบางทีคุยกันนะก็คุยกันแบบง้องๆแง้งๆชวนเรื่องให้แบบว่าหงุดหงิดใจต่อกันตลอดเวลาเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงคุณรักเขาหรือเปล่า เพราะเวลาเจอกันทีไรมันมีแต่เรื่องทุกข์ระทมเห็นปะ ทั้ง The Moon ทั้ง The Devil มีแต่เรื่องกวนใจมีแต่เรื่องแบบกลับไปเจอกันปุ๊บจะต้องมีเรื่องดราม่า แล้วก่อนที่จะแยกจากกันทุกครั้งอ่ะบางคนเจอกันปุ๊บทะเลาะกันเสร็จแล้วค่อยกลับไปทุกครั้งเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วอย่างนี้เขาจะรู้ได้ไงว่าคุณรักเขาหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ดังนั้นคุณก็อาจจะปรับตัวเองนะคะว่า ทำตัวเองให้เป็นคนโรแมนติกดีไหมเพราะตามหน้าไพ่แล้วคุณไม่มีความโรแมนติกอะไรในชีวิตเลยนะคะวันๆมุ่งแต่งานและเงินงานและเงินและภาระนะคะ ดูสิ5 เหรียญความมีแต่ค่าใช้จ่ายและภาระที่คุณต้องดูแล The Moon อย่างเงี้ย The Devil อย่างเงี้ยโอ้โห อึมครึม ชีวิตมันอึมครึมมันทุกข์ระทมมันมีแต่ภาระมันมีแต่ความเจ็บปวดมันมีแต่ความวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้เนาะ จนเขาดูไม่ออกแล้วเวลาคุยอะไรกับเขาเหมือนกับคุยกันแป๊บๆแล้วฉันต้องรีบวางแล้วเงี้ยฉันไม่ว่าง อุตส่าห์3 เดือนทักมาทั้งทีคุยกัน2 คำจบ ยังไงก็ส่ง Messenger แล้วเขาส่งมาเราก็อ่านและตอบบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อาจจะไม่ต้องบ่อยๆเนี่ยอย่างที่บอกไม่ต้องบ่อยๆนะคะ 2-3 วันที 3-4 วันทีแต่เสมอต้นเสมอไปแค่นี้แหละมันก็ช่วยได้แล้วนะเนี่ยเขาบอกว่าอะไรหรือที่ฉันขาดไปเนี่ย ขาดสิ่งนี้อะค่ะเขาอยากจะบอกคุณสิ่งนี้นะคะบอกฉันหน่อยได้ไหมนี่เขากำลังบอกอยู่นะ ยังไงต่ออีกล่ะคุณจะปรับได้ไหม ถ้าสมมติว่าคุณปรับแล้วเรามาดูว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะ ไปได้ดีหรือเปล่าเนาะจะสุขสมหวังไหมคะ เพราะว่าความใฝ่ฝันของเขาก็คือ เขาก็อยากจะปลดเปลื้องพันธนาการนั้นเพื่อที่จะมาเริ่มต้นสร้างครอบครัวกับคุณแต่สิ่งที่คุณขาดไปที่ไม่ได้แสดงออกต่อเขาเลยคือความรักและความห่วงใยความที่ทำให้เขารู้ได้มั่นใจได้ว่าคุณรักเขาจริงนะคะเพราะเขาดูไม่ออก ทีนี้ถ้าหากว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างก็ปรับสมดุลอารมณ์ตัวเองกันนะคะ พยายามทักทายกันคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าอกเข้าใจเหมือนคุยกันนะให้เข้าใจกันนะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณปรับตัวเอง ปรับให้เขา เข้าใจว่าสิ่งที่คุณขาดไปนั้นน่ะคุณได้เติมเต็มตรงนั้นแล้วเนี่ยความรักของพวกคุณมันจะสุขสมหวังไหม อันนี้เขาบอกคุณเรียบร้อยนะคุณขาดอะไรไป คุณก็อยู่ที่ตัวคุณเองแหละค่ะว่าคุณจะปรับหรือเปล่า แต่บางทีมากเกินไปก็ไม่ดีนะ อย่างที่บอก ถ้ามันมากเกินไปมันเป็น the devil ไหมมันคืออารมณ์ที่หมกมุ่นนะคะ หมกมุ่นไปมาว่าทักทุกๆวันแล้วอยู่มาวันหนึ่งไม่มีเวลาทักมันจะกลายเป็นความนอยขึ้นมาแทนถ้าอย่างนั้นมันก็คงไม่ดีอีก มันคือการเรียกร้องมากเกินไปก็หนักเกินไปอีกความสัมพันธ์มันต้องผ่อนบ้าง ยืดหยุ่นบ้างนะคะ ไม่ต้องทุกวันก็ได้ นานเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดีเนี่ยเอาเสมอต้นเสมอปลายนะคะ 2-3 วันทับรอบนึง 3-4 วันทับรอบนึงเราก็ทักแบบนั้นบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่หายไป5 เดือนโผล่มา3 คำ หรือว่ามันต้องคุยกันทุกวันไม่คุยกันสักวันหนึ่งนี่มีหน่อยอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะ อ่ะมาดูซิว่าแล้วในท้ายที่สุดแล้วพวกคุณสองคนจะ in love กันสมหวังไหมคะถ้าปรับพลังงานตรงนี้แล้วนะคะ8ถ้วยมาชะ2 ดาบ The Lover นะคะ2 เหรียญโอเคเลย The Chariot คุณทั้งสองคนนะคะจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับเข้ามา in love กันนะคะ in love กลับเข้ามารักและผูกพันและเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ด้วยความสัมพันธ์ของพวกคุณนะอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกันเนาะต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาต่างอะไรก็แล้วแต่นะคะความแตกต่างและความเหินห่างระยะทางตรงเนี้ย มันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง แต่ทีนี้เขาบอกว่าตามหน้าไพ่แล้วเหมือนคุณทั้งสองคนน่ะยังไงยังไงเนี่ยก็จะมีการส่งกระแสจิตมาหากัน บางทีไม่มีเวลาพูดคุยกันเขาก็บอกว่า คุณช่วยส่งกระแสจิตกลับไปหาเขาบ้างจะได้ไหม บางทีเขาส่งมาหาคุณแต่คุณลืมที่จะส่งไปหาเขา อะไรหรือที่ฉันขาดไปนะคุณก็ ส่งกระแสจิตรักและคิดถึงเขานะคะ ไปให้เขาบ้าง คุณอย่ามาบอกนะว่ามันเป็นไปได้เหรอมันใช่เหรอมันจะมีเหรอคุณก็ไปถามคนที่เขามีเซนส์ความรู้สึกต่อกันที่เป็นคู่ twin flame สิว่ามีไหมบนโลกใบเนี้ยเยอะแยะคุณไปถามดูสิทุกคนก็จะตอบว่ามี ชัดเจนด้วยบางคืนแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะเขาส่งกระแสจิตความคิดถึงมา แต่ถ้าคุณไม่เคยเจอคุณก็คือยังไม่เจอคู่ twin flame คุณ <laughs> แค่นั้นแหละถ้าคุณเจอคู่ twin flame คุณแล้วมันมีอุปสรรคที่ต้องแยกจากกันหรืออุปสรรคที่ยังไม่ได้ ครองคู่กันอย่างสุขสมหวังกระแสจิตที่ส่งไปมันจะส่งกันถึง และแน่นอนที่สุดเขาบอกว่าคุณช่วยส่งกระแสจิต ผ่านทะลุมาหาเขาบ้างให้เขารู้ว่าคุณรักเขา คุณต้องการเขาคุณปรารถนาเขาคุณรอเขาอะไรแบบเนี้ยแล้วในที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันจะได้กลับเข้ามา หวานชื่นหวานชื่นนะคะและเขาก็จะเดินทางมาหาคุณไม่ว่าเขาต้องฟันฝ่าวิกฤตอุปสรรคความเหนื่อยยากขนาดไหนที่สุดแล้วเขาจะได้เดินทางมาหาคุณไม่ว่าจะอยู่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะ The World เนี่ยไม่ต้องห่วงนะเขาบอกว่าวิบากกรรมในเรื่องของความรักความไม่เข้าใจของพวกเธอของพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย จบสิ้นลงนะคะมันจบสิ้นลงละ ไม่ต้องห่วงนะคะความรู้สึกที่มันแย่ๆเนี่ยมันจบสิ้นลงไปแล้วจากนี้ไปมันจะมีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ตัวเขาเองก็จะได้หลุดออกจากวิบากกรรมความทุกข์และพันธนาการที่อึดอัดได้มีอิสระที่จะมาหาคุณได้ ตัวคุณเองที่ส่งกระแสจิตแล้วก็แสดงออก ปรับเปลี่ยนการแสดงออกที่มีให้เขาทำให้เขารับรู้ได้เนี่ยมันก็ทำให้เขาแบบยิ่งมั่นใจยิ่งมั่นใจนะคะ เข้าใจรับรู้ถึงความรู้สึกถึงความรักที่คุณมีให้เขาได้นะพูดง่ายๆนะคะไม่ว่าใช้เวลานานขนาดไหนที่สุดแล้วพวกคุณทั้งสองคนจะได้มาลงเอยสุขสมหวังกันนะคะลงเอยสุขสมหวังกันจะได้รักกันอย่างมั่นคงไม่ต้องห่วงนะคะรักกันอย่างมั่นคง <laughs> ในที่นี้เขาบอกว่า เขายังคงส่อง Facebook และเขาจะ take action ทุกๆทาง ทุกๆอย่างเพื่อให้คุณรับรู้นะคะในบางคนอาจจะมีปฏิกิริยาแบบตั้งการ์ดรอเลยแบบตั้งกำแพงรอฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอาเธอแล้ว ฉันโกรธเธอฉันเกลียดเธอฉันงอนเธออะไรก็ดีแต่เขาบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะพยายามในความสัมพันธ์นั้นที่จะเข้ามาหาคุณนะคะและระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะได้ลงเอยมาอยู่ด้วยกันแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะอาจจะเดินทางถิ่นฐานไกลมาเพื่อที่จะมาแต่งงาน กับคุณนะคะแต่งงานกับคุณมีสถานะการงานร่วมกันที่มั่นคงมีครอบครัวที่มั่นคงด้วยนะคะเขาบอกแบบนี้ โอเคและในที่สุดแล้วพวกคุณจะได้จดทะเบียน แต่งงานอย่างถูกต้องตามประเพณีมีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ โอเคไหมล่ะก็โอเคนะเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วคุณก็ได้แต่งงานกันแบบปาฏิหาริย์นะคะ ไม่ว่ามันจะเนิ่นนานขนาดไหนที่สุดแล้วมันก็ประสบความสำเร็จ ได้มา in love กันได้แต่งงานกันนะคะ ล่ะค่ะถ้าพวกคุณเป็นแบบนี้ก็ลองไปปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะคะแล้วแม่หมอเชื่อว่าความสุขระหว่างคุณกับเขามันจะเกิดขึ้นมันจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ